สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองนะลูกนะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยของเรารักประเทศไทยนะคะ ซึ่งในหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ 1 เป็นเรื่องของธงชาติไทย เรื่องที่ 2 การแต่งกายชุดประจำชาตินะคะ เรื่องที่ 3 การร้องเพลงชาติไทย เรื่องที่ 4 คำทักทาย และเรื่องที่ 5 ก็คือชนิดของอาหารไทย เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ เรื่องที่1นะคะที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือเรื่องของธงชาติไทยนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าธงชาติไทยนั้นมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆ ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่า พระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่า พระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นั่นก็คือในเพลงที่คุณครูร้องไปนั้นนะคะ ก็จะมีธงชาติไทยนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดกี่สีคะ ธงชาติไทยมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือสีอะไรคะ สีแดงคือชาติ สีที่ 2 สีขาวคือศาสนา สีที่ 3 สีน้ำเงิน นั่นก็คือหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ จะมี 3 สีแต่จะมี 5 แถบนะคะ อยู่บนธงผืนเดียวกันเหมือนที่คุณครูให้เด็กๆได้เห็นภาพอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือธงชาติไทยของเรา เรื่องที่2นะคะเรื่องของชุดไทยชุดประจำชาติไทยของเรานั่นเองนะคะชุดไทยนั้นนะคะเด็กๆก็หรือประชาชนทั่วไปก็จะรู้จักกันในนามที่มีชื่อว่าชุดไทยพระราชนิยมนะคะ โดยเสื้อของผู้ชายนั้นจะเรียกว่าเสื้อพระราชทานนะคะ แล้วก็สำหรับชุดของผู้หญิงนั้นผู้หญิงก็จะมีสบายเฉียงนะลูกนะ เวลานุ่งก็คือบางของราชการนะคะ แต่ละราชการเขาก็จะมีการ ชุดของผู้หญิงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ บางราชการนะคะก็จะใส่เป็นผ้าถุงบางราชการก็จะใส่เป็นชุดโจงกระเบนนะคะ อย่างสวยงามเลยนะลูกนะ เป็นชุดประจำชาติไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ3นะคะที่คุณครูจะได้เรียนรู้นั่นก็คือเรื่องของเพลงชาติไทยนะคะ ประพันธ์ทำนองโดยพระเจนดุริยางค์นะคะ ในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ค่ะคำร้องฉบับแรกสุดโดยขุนวิจิตรมาตรา ซึ่งแต่งขึ้นภายหลังในปีเดียวกันนะคะ ต่อมาได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อร้องอีกหลายครั้ง และได้เปลี่ยนมาเป็นใช้เนื้อร้องฉบับปัจจุบันนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2482 นะคะเด็กๆ นั่นก็คือเพลงชาติที่เด็กๆร้องเพลงกันทุกเช้า ในกรณีที่เด็กๆ ช่วงเปิดเทอมนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติที่เราร้องอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ พร้อมกับการยืนเคารพธงชาติ แต่ในช่วงที่เด็กๆปิดเทอมนี้นะคะ หรือที่เด็กๆอยู่ในช่วงของโควิดนี้ใช่ไหมคะ ที่เด็กๆเรียนรู้อยู่ที่บ้านนั้น ก็เด็กๆก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติเป็นเวลา 2 เวลานะคะ ในแต่ละวัน โดยช่วงเช้าจะได้ยินในเวลา 8 นาฬิกา ส่วนช่วงเย็นจะได้ยินในเวลา 18 นาฬิกานั่นหรือ 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะเด็กๆ เพลงชาติไทยนะคะทำให้เรารู้ว่าเรานั้นเป็นคนไทยมาจากแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะไปไหนอย่างเช่นนักกีฬาที่เขาไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหรือกีฬาต่างๆ เวลาเขาได้รับเหรียญรางวัลเด็กๆจะเห็นเลยนะคะว่าเขามีการเปิดเพลงชาติไทยเพื่อเป็นการยกย่องสรรเสริญนะคะว่าคนคนนี้แหละที่ได้รับรางวัลนั้นมาจากประเทศไทยนะคะเด็กๆ เรื่องที่ 4 คำทักทายนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับภาษาไทยใช่ไหมคะ ในเด็กๆนะคะหรือผู้ใหญ่นะคะที่ได้รับการอบรมที่ดีนะลูกนะก็จะมีมารยาทนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับการไหว้ก็ถือเป็นวัฒนธรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งชาวต่างชาติก็ชอบประเทศไทยมากนะคะ เวลาเราไหว้นะคะ ถ้าเราเจอผู้ใหญ่ เราก็รู้จักไหว้ผู้ใหญ่นะคะไหว้อย่างสวยงามนะลูกนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอเพื่อนๆ เราก็สามารถไหว้เพื่อนๆได้ด้วยนะลูกนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปทำให้เพื่อนๆเสียใจ หรือเราไม่ได้ตั้งใจ เราก็ขอโทษ หรือถ้ามีผู้ใหญ่มาให้ของเราเราต้องทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายล่ะคะ ขอบคุณครับนะลูกนะ แล้วเวลาเจอใครเราก็ต้องสวัสดีค่ะ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับนะคะ เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในอาทิตย์นี้นั่นก็คือเรื่องของชนิดของอาหารไทยนะคะ อาหารไทยนั้นถือเป็นอาหารที่นอกจากที่คนไทยของเราจะชอบแล้ว ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะชอบมากนะคะ อาหารประจำชาติไทยนั่นก็คืออะไรนะใครรู้จักบ้างเอ่ยต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งนั้นจะอร่อยมากเลยนะคะ จะมีรสชาติที่มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานนะคะ แล้วก็มีเผ็ดด้วยอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะชอบสั่ง นอกจากที่เราจะมีต้มยำกุ้งแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราก็ยังมีผัดไทยด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีส้มตำนะคะที่เป็นที่ชื่นชอบ ส่วนทางภาคใต้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นอาหาร ภาคใต้ที่นิยมที่เขาชอบมากนั่นก็คือผัดสตอใช่ไหมคะ ภาคใต้ของเรานั้นก็มีสตออยู่ด้วยนะลูกนะ ก็จะมีผัดสตอกับหมู ผัดสตอกุ้งสดนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารที่เป็นประจำชาติไทย เป็นอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารไทยที่นิยมโด่งดังที่สุดนั่นก็คืออะไรคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นส้มตำแกงเขียวหวานต่างๆนะคะ เด็กๆก็หลายๆคนก็เคยกินแล้ว คุณครูก็เคยกินแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานอาหารต่างๆ เราจะต้องรับประทานเป็นยังไงคะ รับประทานให้หมดจานด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามกันตอนต่อไปนะ แต่สำหรับอาทิตย์นี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ